สวัสดีทุกคนนะครับยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับสำหรับทุกคนนี่อาจจะผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งสำหรับผมนี่มันผ่านประมาณ 2 เดือนกว่านะก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Devlog EP 3 นะครับ ก็หลังจากที่ EP แล้วที่เราว่ากันด้วยเรื่องกระสุนถูกไหมครับ ใน EP นี้เราก็จะว่ากันด้วยเลือดนะครับ ก็ ผมก็ได้เหมือนเดิมนะ ผมก็ได้สร้างด่านเพื่อทดสอบระบบเลือดของผมมานะครับ โดยที่ด่านนี้มันจะมีทดสอบส่วนสูง ความสูงของว่าถ้าเกิดเราตกลงมาแล้วเลือดจะลดเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นทดสอบว่าคือทุกคนเห็นในกล่องสี่เหลี่ยมนี่ไหมครับ คือถ้าเกิดว่าตัวละครเราไปยืนในกล่องสี่เหลี่ยมครับ มันจะโดนเอฟเฟกต์พิเศษ เช่นกล่องสี่เหลี่ยมนี้จะโดนเป็นออกซิเจนนะครับ คือออกซิเจนจะโดนลดเรื่อยๆ กล่องสี่เหลี่ยมนี้จะโดนรังสีนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนี้จะโดนลดอุณหภูมิ กล่องสี่เหลี่ยมนี้จะโดนเพิ่มอุณหภูมิ และกล่องสี่เหลี่ยมนี้จะทำให้ตัวละครเราติดสถานะเลือดไหลนะครับ อันนี้ก็เป็นติดพิษนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็คือถ้าเกิด user หรือว่าตัวละครของเราเก็บตัวนี้ไปครับ เราสามารถที่จะกดเพื่อเอามาใช้งานได้ โดยที่จะรักษา เช่น รักษาเกี่ยวกับขาหัก รักษาเลือดไหล รักษาเลือดไหลน้อย ในส่วนที่เป็น UI ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเห็นมุมบนซ้ายจะเป็นในส่วนเกี่ยวกับเลือดนะครับ ว่าตัวละครเรามีเลือดเป็นเท่าไหร่สีอะไรนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็นชิ้นส่วนตามชิ้นส่วนต่างๆ ต่อมาฝั่งซ้ายล่างจะเป็นในส่วนของ stamina หรือว่าความอึดของเรานะ ก็คือเห็นไหมครับว่าพอกดผมกด shift อันนี้ผมกด shift อยู่นะ ตัว stamina เราจะลดลงถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมปล่อยคือ stamina จะเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าเกิด stamina ตัวละครเราหมดลงครับ จะทำให้ตัวละครเราไม่สามารถวิ่งได้จนกว่าจะถึงช่วงหนึ่งนะครับ เอาล่ะปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญของระบบ HP หรือระบบเลือดของผมนะครับ โดยที่ถ้าเกิดทุกท่านเห็นเอาฝั่งขวาแล้วกันนะ ฝั่งขวาจะมี status effect นะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของเลือดนะครับ จะแบ่งออกเป็นแต่ละ part เนื้อว่า part ไหนเลือดอยู่เท่าไหร่นะครับ part ไหนเลือดอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นระบบเลือดแบบเต็มนะครับ ก็คือถ้าเกิดอันนี้ถึงศูนย์เมื่อไหร่คือตัวละครเราจะตายนะครับ อันนี้เป็นค่ากัมมันตรังสีนะครับที่ตัวละครเราจะโดนได้นะครับ อันนี้เป็นค่าน้ำอันนี้เป็นค่าพลังงาน ถ้าตัวละครเราไม่ได้กินอาหารมันจะลดเหลือศูนย์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ฝั่งซ้ายมือก็คือจะมี head ก็คือหัว thorax ช่วงตัว stomach ก็ท้องนะครับ right leg ก็ขาขวา left leg ก็ขาซ้าย left arm ก็แขนซ้าย ส่วน right arm ก็แขนขวานะครับ แล้วก็ยังมีน้ำหนัก 25 แล้วก็มีอุณหภูมินะตอนนี้ 16 องศา เอาละผม demo ตัว UI เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเรียกอัญเชิญผู้เล่นคนที่ 2 มานะครับ ผู้เล่นคนที่ 2 จงมาปั๊มปั๊มปั๊มคนที่ 2 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ว่าอันนี้คือเป็นผมจะขอสมมุติว่าเป็นตัวละครผู้เล่นคนที่2นะครับทีเนี้ยผมจะทำการ test ว่าถ้าเกิดว่าแต่ละส่วนนะครับโดนยิงจะเป็นยังไงนะครับ เช่น ถ้าเกิดผมยิงขานี่ขาแล้วเนี่ยขาขวาปะ เห็นไหมครับว่าขาขวาก็จะมีในส่วนของที่เป็นเลือดลดลงมาตาม damage นะครับที่มันโดนกระทำแล้วเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดตัวละครเรามีการอาการเจ็บนะครับจะมี status effect ขึ้นบนมุมบนซ้ายนะครับเห็นไหมครับอันนั้นก็คือ status effect ที่จะบอกว่าตัวละครเรา pain นะครับหรือกำลังเจ็บ แล้วก็ถ้าเกิดขาขวาเราหนักมากนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าขาขวาตายนะตัวที่จะระบบจะแบ่งออกเป็นว่า damage จะโดนแต่ละส่วนนะครับ ต่อมานะครับผมจะทำการสาธิตว่าถ้าเกิดว่าตัวละครเราโดนยิงหัวแล้วตายเป็นยังไงนะครับผม ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ตัวละครเราหัวจะหลุดเลยนะครับ อันนี้คือผมได้ไปใส่ระบบขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเกิดตัวละครเราตายนะครับ damage สุดท้ายที่กระทำกับชิ้นส่วนนั้นจะทำให้ชิ้นส่วนถูกขาดนะ เราก็สามารถที่จะรู้ตัวละครได้นะครับ เช่นถ้ากด F นะครับ เราก็จะเห็นว่าของตัวละครนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ต่อถัดมาครับ ผมจะขอสาธิตระบบต่างๆ ที่อยู่ในแบบนี้นะครับ เอาละเรามาเริ่มกันโดยที่ระบบการตกก่อนนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราตกครับ ผมจะมีบอกไว้ว่าถ้าเกิดตกประมาณช่วงนี้ใช่ไหมขาก็จะหักหรือว่าช่วงนี้ขาก็จะใช้การไม่ได้แล้วครับ ไปแล้ววิ แปะอันนี้คือตัวละครตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดว่าเราอยู่ในชิ้นส่วนที่สูงสุดนะครับถัดมานะครับ ต่อมานะครับ ส่วนสูงนี้ก็คือจะทำให้ส่วนสูงขาหักนะครับ ปะ เห็นไหมครับว่าตัวละครเรามุมบนซ้ายจะมี status effect ขึ้นเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็คือขาซ้ายขาขวานี่คือจะหักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะตกมาจากที่สูงนะครับ เอาล่ะ ในสี่เหลี่ยมนี้อย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นในตอนต้นคลิปนะครับว่าถ้าเกิดเราตัวละครเราเข้าไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับมันจะทำการลด เช่นนี้ก็คือจะลดออกซิเจนนะเห็นไหมครับว่ามุมล่างซ้ายเราจะมีตัวปอดขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดออกซิเจนหมดคือตัวละครเราก็จะตายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมออกใช่ปะตัวละครเราก็จะออกซิเจนกลับมานะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดอันนี้นะครับก็คือจะเป็นรังสี เห็นไหมครับรังสีขึ้นมาเต็มเลย คือทีเนี้ยผมระบบเนี้ยผมยังไม่ได้ใส่ไปว่าแบบรังสีจบแล้วจะเป็นอะไรเนอะแต่คือจะมีเอฟเฟกต์แต่นี้ยังไม่ตายนะครับ ก็คือแค่ยังมีเอฟเฟกต์เฉยๆว่าเราโดนกัมมันตภาพรังสีใช่ปะเอาละต่อมาจะเป็นในส่วนของอุณหภูมินะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิอ่ะติดลบลงนะครับ ตัวอุณหภูมิข้างซ้ายจะลงนะครับดูสังเกตที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้คืออุณหภูมิลดลงนะครับ เอาละต่อมาผมจะสาธิตตัว Light Beam นะครับ คือถ้าเกิดเราโดนเนาะเห็นไหมครับว่า อันนี้คือไอ้กล่องเนี้ยสี่เหลี่ยมเนี้ยคือมันเขียน logic ไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในกล่องสี่เหลี่ยมนี้ มันจะสร้างความเสียหายต่อร่างกายเราแบบ random นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเลือดไหลมากนะครับ พอเลือดไหลมากตัวละครเราจะเกิดภาพมัวนะครับ หรือเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะติดพิษนะครับ เห็นไหมครับ ตัวละครแล้วจะมีสถานะติดพิษ เอาล่ะ ถัดมานะครับ ก็ผมได้มีการสร้างระบบตัว damage แล้วเนอะต่อมาจะเป็นระบบการซ่อมตัวเองนะครับ หรือว่าการฟื้นฟูตัวเองนะ ผมเก็บของมาแล้วใช่ไหมครับ ผมคลิกขวาตรงที่ของที่ผมนะครับ split เห็นไหมครับ ผมกด use เห็นไหมครับว่าตัวละครเราจะทำการเอาผ้าพันแผลออกมา แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นมอร์ฟีนนะครับ ตัวละครเราก็จะเอามอร์ฟีนฉีดลงมาใช้นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์บอกนะครับว่าแบบเป็นโดนมอร์ฟีนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นระบบส่วนหนึ่งของ medical นะระบบผมมันยังไม่เสถียรอะไรกันเอาง่ายๆ แต่คืออันนี้ก็คือเป็นแค่glimpse ละกันครับ เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของระบบ medical ที่ผมจะทำขึ้นมานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับผม ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ หรือทำ devlog ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใน devlog หน้านะครับผมสวัสดีครับ